อ่ะนะ โหลโหล test test ฮัลโหล ฮัลโหล test test ฮัลโหล น่าจะได้ อ่ะ น่าจะได้แหละ นี่ครับก็เข้าสู่ช่วงการเล่นไปเรื่อย <laughs> หลังจากที่ลอง test ของ อะไรนะ คนอาจจะสงสัยว่าทำไมช่วงนี้ถึงไม่อ่า stream หรือไม่ <coughs> หรือไม่ลงคลิปเกม บี เอส เลย ก็มีหลายกรณีอ่ะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าหาบอกตามตรงก็คือ อ่า หาห้องจนจะหลับอ่ะ <laughs> ไม่รู้อ่ะ มัน มันก็ช่วงเวลาที่หาห้องมันก็นู่นเนาะ อืม <coughs> มันประมาณช่วงทุ่มอ่ะ เออ คนอาจจะสงสัยนะ ว่า เฮ้ย ทำไมเกมนี่เนาะ ก็ ช่วงนี้ผมก็ทำโอด้วย แต่ก็จะพยายามทำลงคลิป บี เอส เรื่อยๆ มั้ง ถ้ามันได้นะ ถ้ามันได้ อืม ส่วน อ่า อันนี้เหมือนเข้าสู่ช่วงระบายดีกว่าเนาะ ส่วนตัวคิดว่าถ้าหาก ตอนนี้ยังไม่มีอะไรใหม่ๆสำหรับอัปเดตของเกม บี เอส อ่ะ ก็อาจจะต้องรอสักพัก สักพักใหญ่ๆนะ อืม
管理が必要ですか？ああ、刀完璧な勝利をつかみ取ってあげるわ。花嫁修行のお時間ですね。
โอ้
落ち着いて打ちましょう。せーの、準備完了。
命令を切り倒します。命令を心を静め。
いい香りでしょ。
切り倒します。この身を刀にして。
気をつけないと攻撃が来るかもしれません。力になって。
命令。沈み込む黒い。
いい香りでしょ。
それよ、ぶっ倒してやりましょう。
落ち着いて打ちましょうか。コアルスキー教、これでいいですよね。慎重。元気が出ましたか。頭上に注意してください。
อ๋อ
切り通します。
準備できました。
命令。切り通します。
いい香りでしょ。
หมุนติ้วๆ
命令。
ก็อ่าทุกคนอาจจะยังไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมถึงเป็นเกมนี้นะ <laughs>
切り沈み込む黒い。
ก็ผมก็จะพยายามแล้วกันนะ คิดคิดง่ายดีจะก็จะพยายาม
波紋のごとく
ทำคลิป บี เอส เรื่อยๆแล้วกัน ถ้ามันได้นะ ถ้ามันได้ บอกไว้ก่อนถ้ามันได้
この身を刀にして立ち上がる。
落ち着いて。コアルスキー卿、これでいいですよね。慎重に。
行きなさい、ポルターガイスト。
หรือว่าเป็นที่เน็ตผมก็ไม่รู้เนี่ยเน็ตหมุนติ้ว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 
悪を殲滅します。
<laughs> อ่า ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ผมอาจจะไลฟ์ไม่ได้นะ หรือว่าอาจจะทำคลิปไม่แน่ใจ แต่จะลองดูนะสำหรับคลิป บี เอส อ่ะ อืม แต่ช่วงนี้ผมทำโอนะ อาจจะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาว่าง แต่ว่าถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวก็จะลงคลิปให้ แต่ช่วงเสาร์อาทิตย์ก็นั่นแหละครับ มันเป็นช่วงหยุดยาวเนาะ ก็อย่างว่าครับ ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิป <laughs> ก็อย่างว่าแหละจริงๆ เออ <coughs> อืม ผมก็จะลองเทสสักแป๊บหนึ่งแล้วก็น่าจะไปละ อันนี้แค่มาบอกเฉยๆว่า ก็คือ
準備完了。
อาจจะยัง
素早く。
いい香りでしょ。準備できました。元気が出ましたか？落ち着いて。打ちましょうか。集中。役に立ちましたか？
切り通します。この身を刀にして立ち上がる。
また。
さっきのはすごい攻撃でしたよね。命令、切り通します。波紋のごとく。命令。
切り倒します。立ち上がる。命令。切り倒します。沈み込む。
落ち着いて。打ちましょう。このベロニカには夢があるんです。いい香りでしょ。
命令。
気をつけないと
ほころびるこの
大怪我するかもしれません。
行きなさい、ポルターガイスト。
準備できました。
切り倒します。命令。この身を刀にして。
慎重に。いい香りでしょ。落ち着いて。頭上に注意してください。準備できました。いい香りでしょ。
悪を殲滅します。
私に会いに来てくださったのですか？ええ、嬉しいでございます。
แป๊บนึงนะไลฟ์ผมหลุด อ๋อเวรกรรม แป๊บนึงนะ มันติดอะไร <laughs> ตายแล้ว เหมือนว่า สักครู่นะ ได้ไหม มันติดบั๊กอะช่างมันเถอะ